มานาสตอรี่ด้วย
ฮะ
มีส่วนร่วมหน่อย
<laughs> adisorn ด้วยครับนี่
ครับผม
ก็
adisorn ศรีสะเกษ
ล่าสุดนะครับตอนนี้
เดี๋ยวจะออกเดินทางนะครับ FC
นะครับ ก่อนการเดินทางนะครับนะพอดีมีรถเนี่ยครับเข้ามานะครับ
บ๊ายบาย
ก็มาดูบรรยากาศนะครับที่
ตู้ขอบคุณนะ
ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับก็การที่มียูทูบเบอร์อยู่ที่นี่ส่วนหนึ่งก็ดีนะครับเวลามีรถ เข้ามาส่งของนะครับก็จะได้ประสานงานให้ได้นะครับนะ ว่า เป็นของใครอะไรยังไงเนาะก็อย่างน้อยๆก็ช่วยกันดูได้นะครับทำคลิปแล้วก็เจ้าของ เพื่อนก็เข้ามาดูได้นะอันนี้ก็จะเป็นล่าสุดก็เป็นของพี่เหน่งพี่เมย์นะครับนะเป็นท่อกับปูนนะครับ
พี่เมย์ พี่เน่งเมย์นะเมเดสตอรี่
นะ เป็นปูนนะครับเอามานี่แหละน่าจะใช้กับตรงนี้นะครับในการก่อฉาบห้องน้ำนะครับ
ขอบคุณกำลังใจครับคุณสำหรับคลิปดี ขายพี่น้องเบื้องต้น
ถ่ายมาเตอร์ลุกขึ้นเลย ถ่ายมาเตอร์ตัดต่อคลิป
นิกกี้ก็อยากมีส่วนร่วมครับ ขอดูด้วยครับ ขอดูด้วยครับนิกกี้บอกเมื่อกี้ยังอยู่กับโจ้อยู่เลย
เดินนำก้นมอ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 อยู่นี่ คิดถึงโอ้มะ
เห็นโจ้มาก็เลยมาด้วย แกล้งผมครับ
เออนั่งเยอะเออ
เนี่ย <laughs>
สั่งให้นั่ง
โอ้ยโจ้สั่งให้นั่ง
เออสั่งให้ลงไปข้ามไม้เลยเดี๋ยววันนี้นะ
เฮ้ย เพื่อ มีการไกวหางครับดอกแดกดอกแดก ผู้ตรวจการ
เดี๋ยวจะเอาสารพี่อาศิ ดิสอนไปถึงบ้านลุงพันอยู่แล้ว
ว้า จะเอานิกกี้ไปเที่ยวบ้านลุงพันธุ์เหรอ นี่ก็ล่าสุดเด้อพี่น้อง ดูงาน ควบคู่กันนะครับการทำห้องน้ำนะครับแล้วก็ ของพัสดุก็มาส่งด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ทยอยออกไปแล้วนะครับ ก็ เหลือปักหลักก็จะเป็นกัปตันนะครับกับโจ้นะครับเยละนะครับเนาะปักหลักนะส่วนแอดก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ นี่บานประตูหน้าต่าง สำเร็จนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทีมช่างจะ มา รับไปได้สะดวกนะครับก็เอาไว้ข้างนอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวทางพี่หนึ่งพี่เมย์จะไปจัดการจ่ายเองนะครับนะแค่เซ็นรับของเฉยๆนะครับ ทีมช่างก็เซ็นรับนะครับ เหลือท่อนะครับ ท่อรู้สึกจะเอามาลง ฝั่งด้านหน้าเนาะ เหลือท่อ อันนี้ก็จะเป็นการจัดเนาะ โอ้ ไห นะครับไหทองคำหรือเปล่า
โอ้ยจิ๊กจะไปบ้านยายฮันนี่ด้วย โอ้โห ไปปลูกถึงที่
ฮะ โจจะเอานิกกี้ไปด้วย เงียบแล้วนะครับตอนนี้บรรยากาศนะครับ ก็รอดูนะครับ ถ้ามี FC มาก็คงจะมีพี่ๆยูทูบเบอร์นะรอถ่ายนะ แอดอดิศรก็อัปเดตคลิปนี้นะฮะก็เตรียมเดินทางแล้วนะฮะ ดูช่างทำงานนะครับ ด้วยความเรียบร้อย เรากลับมาอาทิตย์หน้าเนี่ยเราต้องว้าวแน่นอนเลยพี่น้อง เพราะว่า เรา กลับไปรอบนี้ก็หลายวันนะกว่าจะมานะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยนะครับนะ เราไปช่วยงานลุงพันธุ์แล้วก็ลุงพันธุ์2 วัน แล้วก็คุณลุงคุณป้าก็เตรียมไปศาลเนาะ กว่าจะกลับมาก็น่าจะเป็นอาทิตย์ถัดไปนะครับนะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆท่านเลยนะครับนะทั้งที่อยู่ที่กกอกอยู่ที่จำปาดงนะฮะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee ด้วย 0927947526 นะครับ อย่าลืมสั่งได้ในนามช่องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านและช่อง adisorn แฟมิลี่นะครับนะฮะเป็นกำลังแรงใจนะครับ การกดไลค์ของท่านนะฮะเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่นะฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับนะฮะ ยอดไลค์นะฮะมีคุณค่ากับเรามากนะฮะในการทำมาหากินอาชีพยูทูบเบอร์นะครับ เส้นทาง ยังอีกยาวไกลนะฮะ โอ้ลมเย็นๆพัดมาแล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลย นะครับ FC ขึ้นรถแล้วนะครับ เตรียมกลับไปขนของ ตากแอร์สักหน่อย กลับไปรับน้องนุกกันครับนะ เพื่อเตรียมเดินทางนะ เก็บของ จะได้เอาของไปไว้ที่บ้านด้วยนะครับ แวะไว้ที่บ้านก่อน เพราะว่าบ้านอดิศรจะถึงก่อนบ้านพี่พันธุ์นะ ก็เอาของไปไว้ กลับไปเข้าบ้านแล้วก็เอาของลงนะครับ จะได้ไม่ต้องพะรุงพะรังนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ดินของพี่เตี้ยนะครับ นะ ใคร FC ท่านไหนสนใจก็มาติดต่อเช่าได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเปิดร้านค้าหรือจะเอาของมาขายเนาะ ก็มาติดต่อได้นะครับ ฝั่งทางนี้มี สามารถ เขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วนะ เหลือแค่พัฒนาปรับปรุงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ที่บ้านลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ เดี๋ยวแอดอดิศรเดินทางตามไปนะ 2 ชั่วโมงนะครับ เดินทางครับผม